ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ พบกับผมต่อ NEKOMIMI บรรยายเมะ วันนี้ผมจะมาแนะนำห้าอนิเมะติดอยู่ในเกมที่โคตรเก่า น้อยคนที่จะรู้จัก แต่ถึงจะมีคนรู้จักน้อยลง ผู้คนที่เคยเห็นมาบ้างก็อาจจะบอกว่าเนื้อหามันก็ไม่ค่อยน่าตื่นเต้นอยู่ดีนั่นแหละ มันไม่เหมือนกับพวก Overlord หรือ Sword Art Online Log Horizon อะไรแบบนั้น แต่ก็ถือว่าเป็นอนิเมะต่างโลกยุคแรกๆเลยก็ว่าได้นะครับ และอนิเมะที่ผมจะพูดค่อนข้างเก่าเลยทีเดียว เป็นอนิเมะความทรงจำของใครหลายๆคนเหมือนกัน แต่ก่อนจะเข้าเรื่องถ้าท่านผู้ชมรู้สึกว่าชอบช่องนี้ท่านก็สามารถสนับสนุนช่องผมได้ที่ตู้บุญเติมหรือ TrueWallet ตามที่อยู่ด้านล่างนี้เลย โอเค เข้าเรื่อง มาเริ่มกันที่เรื่องที่หนึ่ง Monsters Farm แค่พูดชื่อเรื่องท่านผู้ชมบางท่านก็ร้องอู้หูกันแล้ว โคตรเก่าเลยก็ว่าได้ เรื่องนี้เป็นความทรงจำที่โคตรจะเลือนลางของใครหลายๆคน ในสมัยเด็กคนที่ดูก็ไม่ค่อยรู้เรื่องมันสักเท่าไหร่ สมัยนั้นเรารู้แค่ว่ามันเป็นการผจญภัยกับโกเลมและพวกพ้องของเขาอะไรแบบนั้น แถมตอนเด็กก็ชอบจองตัวนั้นตัวนี้ อันนี้แหละกูจอง อันนี้ของมึงไปนะ ผมไม่รู้คนอื่นเป็นหรือเปล่า ผมทะเลาะกับพี่ที่จองตัวละครบ่อยมาก ใครที่ดูเรื่องนี้สมัยเด็กๆ คาดว่าอายุเริ่มจะเยอะแล้ว Monster Farm เริ่มฉายในไทยในวันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ มี เจ็ดสิบสาม ตอน เนื้อเรื่องกล่าวด้วยว่าเด็กชื่อเกงกิได้ชนะการแข่งขัน และได้แผ่นเกม Monster Farm เป็นรางวัล แต่เพราะว่าตัวเกมมันยังไม่เสร็จสมบูรณ์ จะส่งไปที่บ้านทีหลัง เมื่อเกงกิกลับมาถึงบ้าน แผ่นนั้นก็ได้ส่งมาถึงพอดี เขาจึงรีบเล่นอย่างไม่รอช้า ทันใดนั้นเองเขาก็ได้เข้าสู่เกม Monster Farm ในโลกจริงๆซะแล้ว และนั่นก็เป็นจุดเริ่มต้นการผจญภัยต่างโลกของเขา เรื่องที่สอง Engi Knight Ramune and Forty เรื่องนี้ผมก็ไม่เคยดู เพราะผมหาซับไทยไม่ได้ มันเก่าเกินนั่นแหละ ใครอยากลองสัมผัสการ์ตูนเก่าๆ ก็ลองหาดูได้ เป็นการ์ตูนช่วงยุค เก้าสิบ แนวผู้กล้าฆ่ามังกรที่ได้รับความนิยมจากเกม Final Fantasy จนกลายเป็นเทรนด์ของการเขียนพล็อตเรื่องการ์ตูนแนวมังกรในยุคนั้นเลยก็ว่าได้ เนื้อเรื่องก็ประมาณเด็กหนุ่มชื่อ เด็กหนุ่มชื่อบาบะ ลามูเนะอายุ สิบ ปี เป็นเด็กที่เล่นเกมเก่งมาก วันหนึ่งเขาก็ได้ซื้อเกมมาจากเด็กสาวที่มีชื่อมินส์ในราคาเพียง สิบ เยนเท่านั้น เกมนั้นมีชื่อว่า King Scarcer หลังเล่นเกมจบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เขาก็ได้ถูกพาไปในโลกที่มีชื่อว่าอาราฮาร่าเวิลด์ในฐานะของอัศวินตำนาน รามูเนส รุ่นที่สอง มีอาวุธเป็นลูกข่าง มีดาบมีโล่ไม่เอา เอาลูกข่าง แม่ และยังมีคู่หูทามาคิวใช้ในการเรียกหุ่นยนต์ King Scarcer โดยจะเรียกด้วยการหยอดเหรียญแล้วจะมีไข่ออกมา พอปาออกไปก็จะมีหุ่นยนต์ปรากฏตัว มันคล้ายๆเหมือนโปเกมอนนั่นแหละ ปิกาจูฉันเลือกนายอะไรประมาณนั้น ในดินแดนแห่งนี้มีพ่อมดดอนฮารุมาเกะที่ได้ปลุกเหล่าสัตว์ประหลาดมาทำลายอาณาจักรแห่งนี้ และรอเวลาที่สุดยอดจอมมารตื่น เฮ้ย คงไม่ใช่ไออุนโกนะ รามูเนสจึงต้องออกตามล่าเหล่าผู้กล้าทั้งปวงพล็อตก็จะออกแนวธรรมะชนะอธรรมเหมาะสำหรับสมัยเด็กๆแบบนั้นก็ว่าได้ เรื่องที่สามซีรีส์ Dot Hack เรื่องนี้มีทั้งหมดสิบภาคอันไหนดูก่อนดูหลังผมจะวางลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับใครสนใจอยากลองหาดูก็ได้ไฟล์ค่อนข้างหายากพอตัวเลยทีเดียวของผมหาได้แค่ภาคควอนตัมภาคเดียวเท่านั้นเองผมเลยลองไปดูนิดหน่อยว่าใช่แนวติดเกมจริงๆหรือเปล่าสรุปมันก็ใช่จริงๆนั่นแหละเรื่องย่อภาคควอนตัมก็ประมาณเด็กสาวชื่อซากุยะได้ถูกตั้งค่าหัวในเกมที่ได้ไปทำให้กิลด์อื่นเดือดร้อนเธอได้นัดเพื่อนไปติวข้อสอบในเกมแต่ทว่าเพื่อนก็ไม่มาสักทีเธอยังคงนั่งรอเพื่อนต่อไปเธอก็ไปพบกับเฮอร์มินที่รูปร่างคล้ายแมวพวกเขาได้พูดคุยกันแต่แล้วความซวยก็มาได้มีกิลด์อื่นตามไล่ล่าเอาค่าหัวเธอเธอจึงรีบหนีไปพร้อมกับเฮอร์มินด้วยเมื่อเพื่อนซากุยะรู้ว่าเธอกำลังถูกตามล่าอยู่จึงเข้าไปช่วยจนเกิดเหตุการณ์ประหลาดทำให้ร่างอวตารในเกมไปอยู่ใน map ที่ไม่มีในเกมพวกเธอเห็นว่าสถานการณ์เริ่มไม่ดีซะแล้วจึงรีบออกจากเกมแต่ในระหว่างที่กำลังออกนั่นเองมีเพื่อนซากุยะคนหนึ่งได้ถูกแทงด้วยความเป็นห่วงซากุยะจึงรีบไปจับมือเพื่อนเธอทันทีเมื่อตัวซากุยะออกเกมมาได้มือที่เธอสัมผัสกับเพื่อนคนนั้นกลับสั่นแปลกๆไม่หยุดซะงั้นและเพื่อนเธอคนนั้นอาการก็กลับโคม่าซะงั้นไม่ยอมฟื้นสักทีและนี่ก็เป็นเรื่องย่อที่ผมดูมาคร่าวๆการ์ตูนภาคนี้มีทั้งหมดสามตอนตอนละยี่สิบห้านาทีเป็น โอ วี เอ ถ้าดูรวมกันก็ประมาณ The Movie นั่นแหละถ้าใครสนใจภาคนี้ก็ไปดูได้เหมือนกันเนื้อหาก็ไม่จำเป็นต้องดูภาคก่อนหน้านี้เลย เรื่องที่สี่ยอดนักสืบจิ๋วโคนันไม่อยากเชื่อก็ต้องเชื่อว่าโคนันมีการติดอยู่ในเกมด้วยเช่นกันใน The Movie โคนันภาคหกนั่นเองในความคิดของผมบอกเลยว่า The Movie ภาคนี้สนุกกว่าบรรดาภาคไหนๆซะอีกใครยังไม่เคยดูภาคนี้ผมแนะนำเลยสำหรับคนชอบแนวเกมต้องสนุกแน่นอนเรื่องย่อก็ประมาณฮิโรกิเด็กอัจฉริยะได้ตายอย่างปริศนาแต่ก่อนที่เขาจะตายนั้นได้สร้างโปรแกรมที่มีชื่อว่า Noah Ark ซึ่งมันเป็นโปรแกรมที่เข้าไปแก้โค้ดในเครื่องโคคูนให้กลายเป็นเครื่องเกมมรณะในงานเปิดตัวนั่นเองเจ้าเครื่องโคคูนนี้ได้มีเด็กเข้าร่วมทดสอบถึงห้าสิบคนและระหว่างงานก็ได้เกิดคดีฆาตกรรมขึ้นและผู้ตายได้ทิ้ง Dying Message ไว้ว่า เจ ที อาร์ ซึ่งก็คือ Jack the Ripper และสิ่งนี้ก็ทำให้โคนันต้องเข้าร่วมเล่นเกมมรณะเพื่อไขปริศนาโดยจะต้องพิชิตเกมนี้ให้ได้ไม่อย่างนั้นเขาและเด็กๆทุกคนที่ร่วมทดสอบนั้นจะตายอย่างอนาถ เรื่องที่ห้า ไอซีออน เซกา ดี ที เป็นการ์ตูนแนวแอคชั่น คอมเมดี้แฟนตาซีที่เล่าถึงตัวละครสวยๆอย่างโฮคาเซโคนที่เล่นเกมไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ต้องเรียกว่ากากเกียนยังจะดีกว่าแต่ดันเข้าไปในเกมเพราะผู้หญิงเรียกหาซะงั้นหลังเข้าไปก็มีแต่เรื่องสวยๆถามหาอยู่ตลอดเวลา ต้องเข้าไปพัวพันกับการช่วยองค์หญิงองค์หนึ่งทำพิธีอภิเษกสมรสให้ได้ในระหว่างทางก็มีเหตุการณ์ต่อสู้กันไปเรื่อยๆอะไรแบบนี้พอฟังดูแบบนี้ก็เหมือนจะมีโรแมนติกดราม่าเข้ากับองค์หญิงบ้างใช่ไหมล่ะแถมพระเอกแทนที่จะไปต่างโลกจะได้พลังในเกมไปด้วยแต่ที่ไหนได้กลับไปตัวเพียวๆเฟี้ยวกว่าเยอะและนี่ก็ถือเป็นการ์ตูนดูแก้เบื่อไปอีกเรื่องหนึ่งเลยก็ว่าได้ และนี่ก็เป็นอนิเมะติดอยู่ในเกมมีเรื่องไหนที่ยังไม่เคยดูกันไหมก็ลองไปดูกันได้นะครับท่านผู้ชมสำหรับใครที่ถูกใจช่อง NEKOMIMI ก็อย่าลืมกดติดตามหรือภาษาอังกฤษที่เรียกว่า Subscribe และใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมไลค์อย่าลืมแชร์และแบ่งปันความชอบของคลิปนี้ไปให้คนอื่นดูและติดตามช่องผมไปอย่างยาวนานด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอลาไว้เพียงเท่านี้เจอกันใหม่คลิปหน้ารายโดดาเสร็จละ